Exclusive.
ค่ะช่วง Army Insider วันนี้นะคะเราจะไปติดตามงานด้านความมั่นคงนะคะโดยเฉพาะในยุคนี้นะคะเรื่องของความมั่นคงทั้งภายในและภายนอกประเทศกำลังเป็นที่น่าห่วงนะคะทั้งเรื่องของภัยคุกคามจากนอกประเทศ แล้วก็สิ่งที่เป็นปัญหาภายในของเราเองนะแบบที่เรียกว่าทั้งศึกนอกและศึกในนะคะวันนี้เราจะไปคุยกับคนที่ดูแลงานความมั่นคงของรัฐบาลนะคะก็คือท่านเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติค่ะไปพบกันเลยค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สภาความมั่นคงแห่งชาตินะคะเราจะได้มาคุยกับท่านเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ หรือที่เราเรียกกันติดปากนะคะว่าสมชนะคะเพื่อที่จะมาดูนะคะว่าตอนนี้เนี่ยประเทศของเรานะคะปัญหาความมั่นคงเนี่ยมีอะไรบ้างนะทั้งภายนอกประเทศแล้วก็ภายในประเทศนะคะวันนี้เราจะคุยกับท่านพลเอกทวีปเนตรนิยมเลขาธิการสมชค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้โหเป็นไงคะมารับตำแหน่งนี้พร้อมกับปัญหาความมั่นคงซึ่งเรียกว่าปีนี้เป็นปีที่หนักไหมปัญหาความมั่นคง
ครับก็เท่าที่ ได้ รับตำแหน่งมานะครับก็ได้มีการติดตามนะครับทุก
ค่ะ อือฮึ
สิ่งทุกอย่างที่อาจจะมีผลกระทบต่อความมั่นคงนะครับก็จากที่ได้รับรายงานนะครับจากเจ้าหน้าที่ในแต่ละด้าน
ค่ะ
นะครับก็มีความรู้สึกว่า เนื่องจากสภาวะแวดล้อม ทั่วโลกมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากนะครับไม่ว่าเป็นกรณีการสู้รบในซีเรียนะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีพิพาทรอบๆบ้านเราอย่างเช่นในทะเลจีนใต้นะครับ
ค่ะ ฮะ อืม ค่ะ
ถึงแม้จะยังไม่มีอะไรที่เป็นเรื่องของการใช้กำลังกันแต่ก็
อือฮึ
เราจะต้องคอยติดตามนะครับ
อืม
อย่างไรก็ตามเนี่ยฮะในปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
เนื่องจาก ประเทศต่างๆตระหนัก ดีว่า ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะครับสิ่งที่ดีที่สุดที่จะใช้ในการแก้ไขคือการเจรจา นะครับเพื่อที่จะหา
อืม
ข้อตกลงร่วมให้ได้นั่นจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน
ค่ะ อือฮึ
ฉะนั้นในปัจจุบันนี้สถานการณ์โลก ยกเว้นในซีเรียเท่านั้นเองที่ตอนนี้ เนื่องจากเป็นสภาวะสงครามไปแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อย่างเรื่องอื่นๆในภูมิภาคก็เลยทำให้ยังมีความ รุนแรงน้อยลงไปแล้วก็ สิ่งที่เราห่วงใยตอนนี้อย่างมากก็คือในเรื่องของพวกอาชญากรรมข้ามชาตินะครับเพราะที่
ค่ะ
รู้กันดีอยู่ดีว่าอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องของอาชญากรรมที่มีความเกี่ยวข้องต่อเนื่องระหว่างประเทศเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องของอาชญากรรมข้ามชาติซึ่งมีความสลับซับซ้อน
อืม
นะครับมีกระบวนการมีขบวนการที่เข้ามาเกี่ยวข้องมากมายไม่ว่าจะเป็นคนในประเทศหรือคนจากต่างประเทศก็ดี
ค่ะ
นะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยทางสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติเราเนี่ยก็ตระหนักดีว่าเป็นจุดที่เราจะต้องให้ ประชาชนคนไทยหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนเนี่ยได้ตระหนักถึงอันตราย
อืม ค่ะ
จากภัยคุกคามในเรื่องของอาชญากรรมข้ามชาติเหล่านี้นะครับซึ่ง
อืม
ทางสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยก็ได้ร่างยุทธศาสตร์ ในการป้องกันอาชญากรรมข้ามชาติและก็ได้รับความเห็นชอบจาก
อ๋อค่ะ
คณะรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้วเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ค่ะ อ๋อโอ้อย่างนี้แล้วมันก็ต้องรวมถึงเรื่องของปัญหาที่เรียกว่าอะไรนะกลุ่มก่อการร้ายที่ตอนนี้ไม่ใช่จากIS ที่อยู่ไกลๆเราเท่านั้นแต่ว่ารอบบ้านทั้งมาเลเซียทั้งอินโดนีเซียแล้วอย่างนี้การป้องกันดูแลของเราทำไงฮะ
สำหรับ ในกรณีอาชญากรรมข้ามชาติที่เป็นเรื่องของการก่อการร้ายเนี่ยนะครับ
อือฮึ
ไม่ใช่เพิ่งมาทำกันตอนนี้เราได้ทำกันมาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับเราได้ทำกันมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ได้มีการประสานกันนะครับอย่างว่าอาชญากรรมข้ามชาติเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับหลายประเทศฉะนั้นการประสานงานการแลกเปลี่ยนข้อมูลเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับสิ่งเหล่านี้จะช่วยทำให้เราร่วมกันป้องกัน
ค่ะ อืม
การเกิด การก่อการร้ายได้นะครับ
อืมแต่อย่างนี้คือเรื่องของข้อมูลว่าทางกลุ่ม IS จะอยู่ใกล้บ้านเราจะเข้ามาในภาคใต้หรือเข้ามาในประเทศตรงนี้ให้ความมั่นใจกับประชาชนได้ไงคะ
ครับณเวลานี้เนี่ยจากการประสานงานอย่างใกล้ชิดนะครับกับประเทศรอบบ้านของเรานะครับรวมทั้ง
ค่ะ
หน่วยงานข่าวกรองของเรานะครับ
ค่ะ
ซึ่งปฏิบัติการกันอย่างเข้มข้นในเรื่องพวกนี้ก็ขอให้มั่นใจได้ว่าณเวลานี้เนี่ยเรายังมี
ค่ะ
ความสบายใจในเรื่องนี้ได้นะครับ
ค่ะแล้วอย่างประเด็นที่บอกว่ากลุ่ม IS เข้ามา10คนหรือว่าเข้ามาแล้วในภาคใต้อะไรอย่างนี้เราจะอธิบายยังไงคะ
ครับก็สิ่งเหล่านี้ก็คือต้องติดตามนะครับเมื่อเรามีได้รับข่าวสารมา
ค่ะ อือฮึ
สิ่งที่ดีที่สุดก็คือคอยติดตามดูพฤติกรรมนะครับเพื่อให้มั่นใจว่าบุคคลเหล่านี้จะไม่ได้แสวงประโยชน์
อืม อืม
ในเรื่องการที่จะเข้ามาก่อความไม่สงบในบ้านเรา
อ๋อนะคะแล้วอย่างบ้านเราเนี่ยหลังจากท่านมารับตำแหน่งเรียกว่าช่วงงานหนักเลยหลังจากเรามีเหตุการณ์ระเบิดที่แยกราชประสงค์ซึ่งอันนั้นเราก็ยังไม่ได้มีการสรุปว่าตกลงเป็นอะไรแน่จะอุยกูร์จะปัญหาการเมืองภายในแต่ว่าสิ่งที่ประชาชนห่วงก็คือว่าในที่สุดกลุ่มก่อการร้ายหรือว่าปัญหาความ
นะครับ
อะไรฮะการเมืองภายในเนี่ยมันจะส่งผลกับความมั่นคงของเราด้วยไหมฮะ
ครับอันนั้นก็คือในทุกเรื่องนะครับก็ตามที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรนะครับซึ่งท่านเป็นรองนายกรัฐมนตรีที่ดูแลด้านความมั่นคงเนี่ยท่านได้พูดนะครับอยู่เสมอว่าอะไรที่ก็ตามที่มีผลกระทบต่อความเป็นอยู่ความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน
ฮะ ค่ะ อืม ฮะ
สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเรื่องของด้านความมั่นคงทั้งสิ้น
อืม
ฉะนั้นเราจะต้องนำเอาปัจจัยทั้งหมดเหล่านี้ที่จะมีผลกระทบ
ฮะ
นะฮะต่อ ความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยเอามา ประมวลนะครับแล้วก็วิเคราะห์ในทุกด้านนะครับเพื่อให้มั่นใจว่า
ค่ะ อือฮึ
แต่ละด้านนั้นเนี่ย เมื่อจะเกิดความกระทบต่อความปลอดภัยแล้วเนี่ยเราจะต้องใช้มาตรการอะไรในเรื่องของการที่จะยับยั้งหรือ ป้องปราม
อือฮึ
เพื่อไม่ให้เกิดขึ้นครับ
ค่ะจริงๆแล้วประชาชนอาจจะยังไม่รู้ว่าสมชจริงๆการทำงานของเราเนี่ยประสานงานกับมิตรประเทศเนี่ยมากน้อยแค่ไหนแล้วในด้านไหนส่วนใหญ่จะเป็นด้านการข่าวใช่ไหมคะ
คือ เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราจะต้องมีการประสานงานด้านการข่าวเพราะว่า
อืม ค่ะ
งานข่าวคือสิ่งที่จะบอกเราได้ว่าอะไรคือภัยคุกคามที่จะเกิดขึ้นต่อความมั่นคงของประเทศ
อืม ค่ะ
ฉะนั้น หน่วยงานสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยก็จะต้อง ได้รับสิ่งเหล่านี้เพื่อเอามา รวบรวมประมวลและก็วิเคราะห์
อือฮึ
เพื่อให้มั่นใจว่า ข่าวที่ได้รับเข้ามานั้นเป็นข่าวที่ได้รับการยืนยัน
อือฮึ
เป็นข่าวที่เชื่อถือได้
ฮะ
นะครับเป็นข่าวที่ทันสมัย
อืม
ถูกต้องและนำเอาข่าวเหล่านั้นทั้งหมดนั้นเนี่ยมาประมวล
อืม ค่ะ
นะครับเพื่อให้เห็นชัดๆว่า ข่าวที่อาจจะทำให้เกิด ผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศนั้นเนี่ย
อือฮึ
อันไหน ที่เราสมควรที่จะมีมาตรการในการที่จะป้องกันหรือมีมาตรการในการที่จะป้องปรามสิ่งเหล่านั้น
อืม ค่ะ เอ๊ะอย่างนี้ปัญหาเรื่องความมั่นคงจากเขาเรียกว่าภัยคุกคามจากนอกประเทศกับภัยคุกคามในประเทศเนี่ยเราจัด
ครับ
priority ยังไงคะหรือว่าต้องดูแลไปทั้งด้านทั้งสองอัน
ต้องวิเคราะห์รวมกัน
อะฮะ
นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าในปัจจุบันเนี่ยภัยคุกคามไม่ว่าจะมาจากนอกประเทศหรือภัยคุกคามในประเทศเนี่ยบางทีแล้วมันมีความเชื่อมโยง
อืม อืม อ๋อค่ะ
ถูกต้องไหมฮะมันมีความเชื่อมโยงเมื่อมันมีความเชื่อมโยงเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ ไปวิเคราะห์แยกได้เราต้องเอาทั้งหมดเนี่ยมาประมวลรวมกันเพื่อไม่ให้เกิดช่องว่าง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะครับเพื่อให้มั่นใจว่าเราได้มองทุกด้านแล้ว
อืม
นะครับในการที่จะวิเคราะห์สถานการณ์ออกมา
ค่ะเอ๊ะอย่างนี้เนี่ย
นะครับ
การเมืองในประเทศเนี่ยสมชต้องตามต้องวิเคราะห์ด้วยไหมคะคือท่าทีของพรรคฝ่ายค้านกลุ่มก่อเคลื่อนไหวต่างๆมันคือแล้วอย่างข่าวล่าสุดที่ทั้งหนึ่งมีการจับกุมเรื่องของขอนแก่นโมเดลจนเรื่อยมาว่าจะมีการก่อเหตุในช่วงเทศกาลไปจนถึงปีใหม่เนี่ยตรงนี้เตรียมพร้อมรับยังไงบ้างคะ
ทุกเรื่องครับ ทุกเรื่อง ครับ ครับ ครับก็ติดตามอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ร่วมวิเคราะห์นะครับเพราะว่าจะมีหลายหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องฉะนั้นทางสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติเราเนี่ยก็จะ
อืม อืม อืม
เก็บรวบรวมทั้งหมดเนี่ยนะครับแล้วมาร่วมวิเคราะห์นะครับเสนอความคิดเห็น
อือฮึ อือฮึ
นะครับหลังจากนั้นเราก็ถ้ามีอะไรที่เป็นประเด็นที่เราคิดว่า ท่านรองพลเอกประวิตรท่าน
ค่ะ
ควรจะได้รับทราบ
อือฮึ
ในการวิเคราะห์ของเราตรงนี้เราก็จะค่อยๆนำเรียนให้ท่านทราบเป็นช่วงๆครับ
ค่ะ ค่ะอย่างปัญหาการเมืองภายในตอนนี้มีอะไรที่น่าห่วงไหมคะนอกจากเรื่องของความเคลื่อนไหวเรื่องการอาจจะสร้างสถานการณ์หรือว่าดูแล้วเนี่ยตอนนี้สมชเราได้ข่าวอะไรที่น่าเป็นห่วงไหมคะ
ครับ คือ เราอันนี้เราวิเคราะห์จาก
อืมอืม
กิจกรรมต่างๆนะครับในช่วงตั้งแต่ช่วงลอยกระทงที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ ฮะ
แล้วก็ในช่วงสัปดาห์นี้ซึ่งเป็นสัปดาห์ที่เราจะ
มีกิจกรรมสำคัญใช่ไหม
ครับกิจกรรมสำคัญนะครับถวาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นพระราชพิธีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องกิจกรรมในเรื่องของการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ ฮะ
การปั่นจักรยานนะครับ Bike for Dad นะครับ
ฮะ
แล้วก็
อืม
มีพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพนะครับซึ่ง
ค่ะ
กิจกรรมเหล่านี้จะต่อเนื่องนะครับ
อืม
เมื่อมีกิจกรรมใดก็ตามที่จะมีประชาชนคนไทยเข้าไปร่วมที่มีปริมาณมากๆณ
ฮะ
ที่ใดที่หนึ่งในเวลาใดเวลาหนึ่งนั้นเนี่ยแน่นอนฮะตรงนี้เราประมาทไม่ได้เราจะต้องมีการวางมาตรการในเรื่องของการรักษาความปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ
นะครับให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้นในระหว่าง
คือการป้องกันเนี่ยไม่ใช่ว่าป้องกันการเมืองภายในอย่างเดียวแต่ว่าเผื่อจากนอกประเทศด้วย
กิจกรรมเหล่านั้น ด้วยครับก็อย่างที่ผมเรียนแล้วว่า
อืม
ภัยคุกคามทั้งนอกประเทศในประเทศเนี่ย
เออ ใช่
เราไม่ได้พิจารณาแยกเราเอามาพิจารณาเป็นภาพรวมด้วยกันนะครับเพราะมันอาจจะมีความเกี่ยวโยงกันนะครับ
ฮะ อืม ค่ะ โหอย่างนี้เราก็ต้องดูทั้งศึกนอกและศึกในเลย
ครับนั่นนะฮะที่เรียนว่าทำไมเราถึงต้องอยากให้ทั้งประชาชน
แล้ว เออ ชนอืม
ภาครัฐภาคเอกชน
ค่ะ
ตระหนักในสิ่งเหล่านี้นะครับเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยภัยอะไรมันอาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเวลานะครับอย่างเช่นเมื่อวานนี้ที่สหรัฐอเมริกา
ค่ะ อือฮึ
นะฮะที่ซานเบอร์นาร์ดิโนนะครับอันนี้ก็คือ อยู่ดีๆคนคนหนึ่งมีอาวุธ สามารถที่จะออกมายิงใครก็ได้ในทำนองนี้ซึ่งสิ่งเหล่านี้บางทีแล้วเนี่ยถ้าเขาเป็นการทำงานในลักษณะของที่เราเรียกว่า
อืม
lone wolf หรือว่า ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเครือข่าย ก่อการร้ายหรืออะไรเลยเนี่ย
อืม ค่ะ
เขาเพียงแต่เกิดความไม่พอใจอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง
อืม
แล้วก็มีเครื่องมือที่จะทำลายชีวิตและทรัพย์สินของคนได้เขาก็แค่ออกมา
ค่ะ อืม
ทำซึ่งสิ่งเหล่านี้จะยิ่งยากกว่าเรื่องของเครือข่ายของกระบวนการ
ค่ะ อืม โอ้โฮอย่างงี้งานของสมชเนี่ยก็ถ้าให้เปรียบเทียบเนี่ยสมชคืออะไรคะเพราะว่าดูทุกเรื่องเลยที่เกี่ยวกับความมั่นคง
นะครับ นะฮะก็คือ สำนักงานที่ ทำหน้าที่ในเรื่องของการรวบรวม
อืม อือฮึ
นะครับ ข่าวสารข่าวกรองทั้งหมดทั้งปวง นะครับที่
อือฮึ
อาจส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศ
ค่ะ
นะฮะนี่คืองานในหน้าที่หลักของ
ก็คือเป็นที่ปรึกษาด้านความมั่นคงของรัฐบาลหรือว่า
สำนักงานสภาความมั่นคง ครับโดยหน้าที่นะครับแล้วก็คือว่าสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยนะครับทำหน้าที่เป็นฝ่ายเลขาธิการของตัวสภาความมั่นคง
อือฮึ อ
ตัวสืภาความมั่นคงซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีท่านเป็นประธานนั้นเนี่ย
ม อ๋อก็คือมีคณะกรรมการอำนวยการอะไรนี่เปล่าคะสมชเขาเรียกว่าอะไรนะ
สำนักเป็นสภาความมั่นคงเลยฮะตัวสภาเลยที่ท่านนายกท่านเป็นประธานแล้วก็จะมี
บอร์ด อ๋อสมชเลย
รัฐมนตรีกระทรวงสำคัญที่เกี่ยวข้องกับด้านความมั่นคงร่วมเป็นกรรมการมีท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นกรรมการอยู่ด้วย
ที่บอร์ดสักเท่าไหร่ 23 คนหรือเปล่า
ไม่ได้ฮะกรรมการนี้
ประมาณกี่คนฮะ
ก็คือตามพรบเดิมเนี่ยจะมีอยู่
อ่า อ๋อ
10นะครับมีอยู่ 10 ท่านนะครับแล้วก็ตามพรบใหม่ขณะนี้ซึ่งอยู่ในระหว่างการร่างนะฮะ
บอร์ดเล็กอืม ค่ะ ค่ะ
ก็ขณะนี้จะอยู่ในจำนวนประมาณ16นะครับประมาณ16 ท่าน
อ๋อมีการเพิ่มบอร์ดใหม่
จะมีเพิ่มแต่ขณะนี้ก็ยังตัวเลขก็ยังไม่นั้นเพราะตอนนี้ยังอยู่ในระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการกฤษฎีกาอยู่ก่อนที่จะนำเอาพรบร่างพรบฉบับนี้เนี่ยเข้าสู่สภานิติบัญญัติแห่งชาติพิจารณาต่อไป
โอ้โหนะคะคุณผู้ชมคะเราก็ได้รับทราบนะเรื่องงานของสภาความมั่นคงแห่งชาติไปในระดับหนึ่งนะด้วยข้อจำกัดของเวลานะจริงๆโอ้โหงานเยอะมากนะคะแต่ว่าต้องเจาะในรายละเอียดนะแต่ว่าที่สำคัญก็คือว่าเรานะประชาชนคงต้องช่วยกันนะช่วยสมช.ในการทำงานด้วยนะดูแลความมั่นคงเพราะตอนนี้เรามีทั้งศึกนอกแล้วก็มีปัญหาภายในด้วยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณท่านเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติมากค่ะที่ให้เวลากับเราค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
Exclusive.